สูงสุดน่าจะเป็นทางฝั่งโคดันชาไททันเอย
อืม
ครับ
ค่ะ
แฟรี่เทล
ผม
อ่า
เอย ซังกะเลอาเอยที่มันออกแผ่นพิเศษเท่าที่
ครับ
อืม
ผมเคยสอบถามมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะทำคือทาง ต้นสังกัดที่ทำเล่มจะต้องทำถึงจะทำได้
ก็จะวนมาทางนี้เต็มๆเลยนะฮะ
โอ้ วนกลับไปทางนั้นนะคะ
คือถ้าของเราเองมีเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้ได้
เหงื่อตกเลย ค่ะ
ครับ
ถ้าทำได้เราจะทำ
อืม
เราพูดแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกเราอยู่ในพื้นอันนี้เมื่อกี้ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราแตกต่างคนที่สุดเพราะการ์ตูนของเราแพงที่สุดครับ
ใช่
ถูกครับ แพงครับ
ใช่ครับการ์ตูนของเราแพงที่สุดครับ
ถูกต้องที่ที่สุด
แต่ เราจะเรียนให้ทราบแบบนี้ครับทำไมการ์ตูนเราแพง
ครับ
ไม่มีอะไรครับก็คือตั้งราคาแพงครับ ไม่ใช่ครับหนึ่งส่วนหนึ่งผมพูดโครงสร้างแบบนี้ หนึ่งเรื่องแรกสุดเนี่ย ถ้าท่านมีการได้อ่านการ์ตูนของเด็กเพจ เรื่องแรกผมอยากให้คุณมั่นใจก่อนว่าเราจะพิมพ์ออกมาให้สวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้
อืม
หล่อมาก
มี โอกาสจริงไม่ได้หล่อจริงๆหรอจริงมีโอกาสลองไปที่ของเด็กเพจดูเรามั่นใจว่าการ์ตูนของเราพิมพ์สวยมาก
ครับ
เพราะว่าราคามันสูงเราก็จะเลือกโรงพิมพ์ที่มัน ยินดีพิมพ์ในราคาแพงๆให้ได้เพื่อให้ออกมาสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากว่า มีอะไรให้สงสัยทำไมเล่มต้องใหญ่
เกี่ยวกับกระดาษใช่ไหมครับ
ผมตอบแบบติดโจ๊กเลยครับคือผมว่าปัจจุบันเนี่ยกับการ์ตูนเนี่ย
ครับ
พอ เล่มมันเล็กเนี่ยมันอ่านยากจริงๆนะ
อ่านยาก
คือ
เป็นเพราะอายุด้วยไหมครับพี่
ใช่ครับคือในกองบกเราเองเนี่ย ในกองบกเราเองเนี่ยตรวจต้นฉบับอ่านเล็กๆแล้วเนี่ย ปวดหัวมากเลยนะครับแล้วผมว่าเด็กไทยอ่านแล้วเนี่ยคุณดูเนี่ยคุณใส่แว่นกันกี่คนแล้วเนี่ยนะคุณพ่อคุณเพ่งการ์ตูนอ่านอะไรเกินไปผมเรียนได้ทราบอย่างนี้ครับการ์ตูนเนี่ยเขาไม่ได้เขียนกันเล่มเป็นเล่มไซส์เล็กเขาเขียนกันหน้า A4
อืม
เพราะฉะนั้นต้นฉบับจริงๆมันใหญ่อยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการที่การ์ตูนไซส์ใหญ่เนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นเรื่องของประเทศเราอย่างเดียวนะครับในต่างประเทศอเมริกาเองมีโอกาสลองไปเดินดูคิโนคุนิยะสาขาที่ขายการ์ตูนญี่ปุ่นก็ได้
ค่ะ
บางเล่มก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับไม่เหมือนญี่ปุ่น
ใช่
100% ต้องเรียนให้ทราบแบบนี้มันเป็นเรื่องของนั่นแต่ว่านี่คือโครงสร้างที่เราตั้งขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งคือการที่เราจะทำอันนี้ผมพูดตามตรงการที่เราจะทำอะไรแถมได้เลยเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องไม่ต้องคิดเลย
อืม
ครับ
และอย่างนึงคือ ในพื้นฐานผมเรียนให้ทราบแบบนี้ครับ สำนักพิมพ์เด็กเพจนะครับไม่ได้มีโรงพิมพ์ของตัวเองนะครับ ทั้ง3ท่านเนี่ยมีโรงพิมพ์ของตัวเองหมดนะครับ
ไม่มีเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
อ้าว
อ้าวเอาแล้ว
เดี๋ยว ไม่จริงครับไม่จริงครับไม่จริงครับเดี๋ยวผมจะแฉถึงลูกลากบริษัท
เอาแล้ว เดี๋ยว
โดยหลักอ่ะ
โดยหลักนะไม่ใช่
ไม่มี
ยังไงยังไง
แต่จริงๆแล้วก็คือทั้ง3ท่านเนี่ยมีโรงพิมพ์ของตัวเองในส่วนของเด็กเพจเราเองเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราไม่ได้มีโรงพิมพ์ของตัวเองนั้นการควบคุมต้นทุนการผลิตเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เหมือนทางฝั่งนี้
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องหาโรงพิมพ์ในการทำเพราะฉะนั้นก็จะมีประเด็นเรื่องแบบนี้อยู่
อ๋อ
ผมลองสังเกตดูก็ได้ว่า สำนักพิมพ์ส่วนมากที่เติบโตพิมพ์การ์ตูนได้เยอะนะส่วนมากจะมีโรงพิมพ์ตัวเอง
ค่ะ อืม
ต้องเรียนให้ทราบแบบนี้ต้องแบบนี้ครับเราเองเนี่ยกำลังการผลิตการ์ตูนเราไม่ได้เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเราเองก็ select เรื่องที่จะทำ
อืม
นะครับ
อืม
ราคาที่สูงเราแถมของแถมได้ยังไงอันนี้เช่น อย่างถ้าใครมีโอกาสซื้อคุมามิโกะในงาน
อืม
ครับ
แถมหมี
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
เราก็แถมสมุดโน้ตได้เลยสบายๆ
อ่า
เพราะมันมีงบประมาณที่ทำได้อย่างเช่นอย่างเรื่องนักโทษเครื่องบินกระดาษแถมปกพิเศษเราก็แถมได้เลยครับเพราะมันมีโครงสร้างของแก๊ปราคาที่เราคิดว่าแถมได้เลยนะครับอะไรที่ทำแถมได้เราแถม
ค่ะ อืม
เพราะอันนี้นี่คือหลักการของเรา
ค่ะ
ครับ งั้นขอ
ถ้าเขาให้นะ
วนกลับมาอีกสักนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้นายพลยิงนิวเคลียร์มาทางวิบูลย์กิจครับ เรื่องของว่าผู้ถือลิขสิทธิ์หนังสือนั้นๆต้องทำซีดีอนิเมะทางวิบูลย์กิจมีคำตอบยังไง
ครับ ครับอ่าอ่า อ่า
บกยุตามีความเห็นว่าไงบ้างคะ
บ้างครับ
ใช่ครับ เสริมจากที่คุณกวินพูดก็คือว่า
ค่ะ
อะไรก็ตามนะครับสมมติไปคีโนะเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะ
ขึ้นไปเลยนะครับ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่การ์ตูนเล่มนั้นน่ะมันห่ออยู่แบบเล่มพิเศษนะครับ
อืม
แล้วมันแถมหนังสือครับ
ครับ
แปลว่าสิทธิ์มันอยู่กับหนังสือครับ
อ๋อ
ต่อให้ Fairy Tail Zero นะครับ
ครับ
สิทธิ์ก็อยู่กับคนที่พิมพ์หนังสือก่อน
อ่า
แบบนั้นแหละครับว่าคนที่พิมพ์หนังสือสนใจทำไหม
อืม
สมมติผมสนใจจะทำ
ครับ
ค่ะ
ฮะ Fairy Tail Zero มี DVD อนิเมะด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ผมต้องไปถามโรส ถูกไหมครับ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
ครับเริ่มสาดโคแล้วครับ
เอาแล้ว
ถูกไหมครับ
ครับผม
โอเควิบูลกิจเหมือนเด็กซ์เพรสครับ ผมก็เป็นแค่คนใส่แผ่น
อ๋
อ่ะ
กดปุ่ม play
อ
ไม่รู้เรื่องอย่างอื่นแล้วครับโอเคเอ้ยเรามาคุยกันแล้วกันโอเคลองทำดูป่ะ
ครับ อ่ะ
อะไรแบบนั้น
ครับ
ก็เป็นไปได้ครับ
อืม
ทีนี้มีเงื่อนไขอื่นบานเลยครับ
เงื่อนไขที่ว่าครับ
แบบนั้นอ่ะ การ์ตูนไม่เป็นปัญหาครับ
ค่ะ
ผมทำ2 วันก็จบ
อืม
อ่า
ถูกไหมครับทุกท่านก็รู้อยู่แหละแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าส่วนอื่นๆในด้านการผลิตเกี่ยวกับพวกแอนิเมชันต่างๆเนี่ยครับ โอเคมันต้องคุยกันอ่ะแล้วมันก็คุยกันได้ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในขั้นตอนแบบนั้นอ่ะ มันช้าครับ
อืม
มันช้าเพราะวิบูลย์กิจนี่แหละช้า
อืม
อืม
เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือว่า
โอเค
ทุกวันเนี่ยเราออกหนังสือช้า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งครับปัญหาที่เราเจออยู่นี่แหละ
อืม
ครับ
ก็ทำให้เราออกหนังสือช้าน้อยลงดังนั้นเนี่ยมันทำให้ส่วนอื่นที่เราคิดว่ามันน่าจะไปได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยชะงักตามกันไปหมด
อืม
ครับ
แต่ทีนี้ครับเมื่อสักวันหนึ่งเนี่ยครับอะไรแบบเนี้ย เราแก้ปัญหาพวกนี้ได้เนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงนั้นควรจะเป็นไปได้มากขึ้นครับแบบนั้นดังนั้นเนี่ย
อื ม
เราก็เลยมีคำถามประเภทว่า พี่ครับเล่มศูนย์พี่ไม่ทำเหรอครับไททันก็มีถูกไหมครับตอนนี้ทางนี้รู้กันอยู่แล้วอะไรไททันเล่มศูนย์อะไรเนี่ยไม่ทำเหรอทำมาเนี่ยขายในงานหนังสือก็ได้อะไรแบบนี้รีวายยังทำได้เลย
ใช่ครับ อ่าฮะ ครับ
อะไรแบบนี้ทำไมอันนี้ทำไม่ได้
อืม
นั่นแหละครับรีวายมี DVD ด้วยเนี่ย รถอยู่ไหนครับ
รถอยู่ไหนครับ
ลูกอรุณของรีวายมีดี
อยู่ทางซ้ายมือครับ
ซ้ายมือนะครับผม คุณจากทางรถใช่ไหมครับ
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นนะครับสิทธิ์มันอยู่กับทางนี้แต่ว่าโดยวิบูลย์กิจเนี่ยเราคงต้องเตรียมงานเตรียมตัวนานมากกว่ามันจะเกิดขึ้นได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แบบนี้ครับแล้วเวลาตอนที่เวลานั้นมาถึงอะเราไม่เคยทำทันเลยอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยครับว่า
อืม
เราไม่มีความชำนาญทางเนี้ย
ครับ
อืม
และเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะแบบไปลงทางนี้ได้เต็มที่แล้ว เหมือนเดิมครับผมกลับมาที่คำพูดเดิมอะ ผมไม่สามารถทนเห็นการ์ตูนตัวเองเนี่ยนะ แบบว่ามันขึ้นไปถึงหลัก150 บาทหรือ 200 บาทได้
อ๋อ
ต่อให้ผมทำมันแค่ 3,000 เล่มก็พอนะ
ครับ
ต่อให้ผมทำมันเล่มในความรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าเราไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นได้
ครับ
อ่า
เราไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นได้ที่ ถ้ามันแถม figure
อืม
แล้วผมสั่งมาจากญี่ปุ่นเลยประกบเข้าหนังสือแล้วขายเลยเนี่ย
อืม
ครับ
ผมยังอาจรู้สึกว่าโอเคมันคงมีคนติดตามแหละ
ครับ
มันน่าจะขายได้ในระดับหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะแต่เกิดเราทำเป็น
อืม ค่ะ
DVD ด้วยเนี่ย มันควรจะมีขั้นตอนอื่นที่เราไม่รู้อีกเยอะนะครับเพราะว่าเราไม่ถนัดเราบอกตรงนี้เลยดังนั้นเนี่ยมันจึง
อืม
เป็นไปไม่ได้ในขณะนี้
ค่ะ
ถ้างั้นผมขอสอบถามนิด
สำหรับวิบูลย์กิจ
ในขณะนี้
นึงครับเมื่อกี้ทางวิบูลย์กิจบอกว่า
อืม
รับไม่ค่อยได้รู้สึกเจ็บปวดที่ราคามันค่อนข้างสูงขึ้นแล้ว 3 คูณ
ค่ะ
3 อายล่ะครับ
อ๋อมาเจอตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ประเด็นแล้วนะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคครับแต่ก็ตอบได้แหละ
ครับ
ก็คือว่า
ผมเชื่อว่าน้องๆก็อยากทราบคำตอบเหมือนกัน
นะครับ
อยากด้วยครับ
คือ
ผมว่าคุณวีก็น่าจะตอบ
ผมซื้อไปชุดหนึ่ง
ซื้อไปชุดหนึ่ง
ได้นะ
ผมมาได้ไปชุดหนึ่งแล้วเนี่ย
โดนไปแล้วชุดหนึ่งนะครับก็คือว่าไม่มีอะไรมากเลยครับแบบเนี้ย
ครับ
การ์ตูนที่ยังไม่จบ
ครับ
เช่นก้าวแรกสู่สังเวียนเราก็พิมพ์ใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับ ราคาเนี่ย มันจะไม่เกิน60 บาทแล้วครับ
อ่า
นะครับสำหรับการ์ตูนที่ยังไม่จบนะครับเพราะเราทำมากกว่านี้แต่การ์ตูนที่จบแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
เราเกือบจะพิมพ์มันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เราเลยพิมพ์มันครั้งสุดท้ายแล้วครับ
นั่นหมายว่าถ้าเกิดพลาดเซตนี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
เราก็พยายามจะเนี่ยพยายามจะดูแลพยายามจะแก้ไขส่วนที่เป็นไม่ได้แต่ก็ยังมีผิดอยู่นะท่านก็รู้ดีนะครับ
ค่ะ
เล่ม32ไม่เปลี่ยนได้แล้วนะครับส่งไปเปลี่ยนก็ได้แบบนั้นนะครับก็คือ
ค่ะ
ราคา
ครับ
ไม่รอดแล้วครับ เราพิมพ์น้อยมาก
ครับ
อืม
น้อยมากน้อยมากแบบที่พิมพ์แค่ 3,000 เล่มนะ
อืม
ก็ยังขายไม่หมดนะครับ
โอ้
แบบนั้นนะดังนั้นเนี่ยมันพิมพ์อยู่แค่เนี้ย และไม่ว่ามันหมดหรือไม่หมดหรือเล่มไหนจะฟันหลอไปอ่ะ
ครับ
เราไม่พิมพ์อีกแล้วครับนี่คือรอบสุดท้ายของมันแล้ว
อืม
เราอยากจะไปทำอื่นๆแล้วอ่ะแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยราคามันก็เลยสูงเมื่อคำนวณกับสภาพหนังสือหรืออะไรแบบนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะ มันอาจจะไม่ค่อยเข้าทางไม่ค่อยสวนทางอะไรกันเท่าไหร่นะครับแต่มันจะออกมาในรูปแบบนี้และ
ครับ
อนาคตเนี่ยมันคงไม่มีอีกแล้วครับ
โอเคนั่นก็คือเป็นเรื่องของกลไกตลาดนั่นเอง
แบบนั้น นั่นแหละ
ใช่
งั้นสอบถามหนึ่งเรื่องครับคำถามนี้แอบแรงแอบอยากรู้มากถ้าเกิดการ์ตูนเรื่องนั้นขายไม่ดีจะปล่อยลอยแพกันไหมครับ
อ๋อ ถามได้ครับ <laughs> การ์ตูนเรื่องนั้นขายไม่ดี
เพราะว่า
หยุดพิมพ์
เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วเจ็บปวด
หยุดตีพิมพ์นะครับที่ผมชอบตอบทางอันนี้ตอบทาง Facebook ของผม
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเราไม่ลอยแพหรอกครับการ์ตูนส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยเราทำไปล่วงหน้า จากที่มันออกมาตอนเนี้ย
ครับ
2 เล่มแล้วครับ
อืม
แบบนั้นซึ่งมันก็รอแค่เวลาที่มันจะได้ออกเพียงแต่ว่าในตอนเนี้ยเราไม่สามารถปล่อยหนังสือไป 3,000 เล่มแล้วมันขายหมด ตีคืนกลับมาเป็นสต็อกของเราได้อีกต่อไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
เรา suffer แบบนั้นอีกไม่ไหวแล้วครับ ดังนั้นก็คือว่าเราต้องออกให้น้อยลงและท่านอาจจะสังเกตไปส่วนใหญ่เราพยายามจะออกเรื่องที่มันแบบว่าก็พอขายได้
ครับ
อืม
เพื่อที่ว่า เราจะได้มีรายได้กลับมา
ค่ะ
ครับ
สามารถทำงานตรงนี้ต่อได้นะครับแต่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยครับ
ครับ
แต่เมื่อ
อืม
ผมมักจะตอบไปว่าเมื่อ ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยครับมันจบ
ครับ
เช่น สงครามเทพมิติจบแล้ว
ครับ
อืม
ตั้งแต่ต้นปีหน้าเนี่ยจะเคลียร์โฮเล็กให้จบครับ มันจะออกเร็วทีๆแบบสงครามเทพมหามิติเนี่ยครับ
เตรียมละ
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะฮะกับโฮลิกเนี่ย
เตรียมควักตังค์แล้วเนี่ย
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะคิดเรื่องโอเคเรื่องนั้นกลับมาได้แล้วเรื่องนี้กลับมาได้แล้วบก.จะ
ค่ะ
อ๋อ
เริ่มเคลียร์เอาเรื่องนั้นกลับมานั่นแหละแล้วก็ทยอยออกต่อๆไปให้จบ
อ๋อ
แบบนั้นดังนั้นท่านจะสังเกตว่า
อ๋อ ค่ะ
เราแทบไม่ใช่ผู้ผิดเราไม่ประกาศ LC ไม่ผู้ผิดบอกว่า
ไม่ผิดนะ
เราไม่ประกาศลิขสิทธิ์อะไรอีกเลยมาเป็นเวลาปีกว่าแล้ว
อืม
เพราะเราต้องการเคลียร์เรื่องพวกนี้ที่มันค้างอยู่แล้วเราทำไม่จบสักทีให้มันจบไป
ค่ะ อืม
รวมถึงการ์ตูนผู้หญิงที่หายไปนานด้วยนะครับ
ครับ
แบบนั้นแต่ถ้าเราออกการ์ตูนผู้หญิงไวๆแบบนี้อีกนะการ์ตูนผู้หญิงวิบูลย์กิจส่วนใหญ่อ่านยากอะ
อ่า
แบบนั้นแหละนะ
อืม
แล้วมันไม่ช่วยในเรื่องยอดขายเราได้เท่าไหร่แบบนี้นะครับ
อืม
เราก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องตรงนี้อยู่ดีดังนั้นเราจึงพยายามทยอยออกสลับกับการ์ตูนที่มันพอจะขายได้
อ่า
ค่ะ
ให้มันวงเวียนตรงนี้มันไปต่อได้โดยที่ เราไม่ต้องอะไรอะ ลำบากมากกว่านี้ใช้คำแบบนั้นนะครับเพราะเรา
ค่ะ
และสำหรับสามค่ายแล้วครับ
ฟังแล้วน่าเศร้าแต่ผมจะเรียนให้ทุกท่านทราบครับ
ว่า
โลกนี้ไม่มีการ์ตูนดองครับ มีแต่การ์ตูน
มีแต่ไม่ออกใช่ไหมครับ
มีแต่ว่าการ์ตูนขายดีให้รีบเอาออกไปก่อน
ไม่ออก
ไอ้
อ๋อ
ที่ยังขายไม่ดีก็ไว้ก่อนจงออกตัวที่ขายดีก่อนเราเป็นบริษัทนะครับ ยังไงก็ช่างก็ต้องกินต้องใช้
โอเคเข้าใจดีครับ
นะครับ
โอเคค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบแบบนี้ก่อนครับไม่มีใครอยากดองหรอกครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมพูดอย่างนี้ผมเชื่อว่า ในฐานะที่เป็นวก.อะไรก็ตามเนี่ยเรื่องทุกเรื่องที่เราเลือกมาเนี่ยผมคิดว่าเรารักมัน
ค่ะ ใช่
เราก็อยากจะให้มันไปกับลูกค้าแหละ
อ่า
ใช่
แต่ลูกค้าไม่ได้รักมัน
โอ้เจ็บตรงนี้
นั่นเป็นเรื่องเจ็บปวดแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้และทำการตลาดกับมัน ไม่ได้ปล่อยกับมันไปแต่ว่า บางทีเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าข้างบนเขาบอกว่าเอาเรื่องนี้ยังขายไม่ดีจะพิมพ์ออกไปทำไม
โอ
โอ้ย
้
ก็ต้องบอกต้องแบบนี้
ยเจ็บ
ในฐานะที่เราไม่ใช่คนที่อยู่สูงสุดของบริษัทก็เข้าใจนะฮะ
ผมมองอย่างนี้ฮะ
นี่ไอ้คนอยู่สูงๆบริษัทอยู่ที่นี่
อ่ะ
อ่า
ครับ
นี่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 มาทางด้านบงกฎ
โอเค
ไม่ผมมองอย่างนี้ว่า
กันบ้าง ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าไม่ออกเพราะว่าดองหรือว่าอะไรเนี่ยมันเกิดจากว่าลูกค้าไม่สนับสนุนเราอะไรเนี่ยบางทีมันก็ต้องมองตัวเราเองด้วยว่า
อืม
เอ๊ะที่ลูกค้าไม่สนับสนุนพวกเราเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะเราออกช้าหรือเปล่าหรือว่าเราทำหนังสือที่ไม่มีคุณภาพ
อืม อืม ค่ะ
แปลไม่ดีพิมพ์ไม่ดีหรือราคาสูงไปนะครับ
อ่า ค่ะ
ลูกค้าก็จะไม่สนับสนุนเราที่พอลูกค้าไม่สนับสนุนเราปุ๊บ ยอดขายไม่ดีบริษัทไม่มีกำไรก็ต้องเลือกออกมันก็เป็นวัฏจักรนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
มันจะเป็นวงจรอุบาท
อ๋อ
ทุกอย่างจะเป็นเหตุและผลใช่
ใช่
เท่าที่ฟังมาตอนนี้หมายความว่าไม่มีการลอยแพที่ว่าจะไม่กลับมาพิมพ์อีกเลยแต่หมายความว่าอาจจะกลับมาพิมพ์หลังจากนี้
แต่เท่าที่มองว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยลูกค้าสุดท้ายนะเขาก็จะไป
ค่ะ
ดูจากอินเทอร์เน็ตแทนเพราะว่ามันนานไปครับปี2
เออใช่
เข้าใจครับ
ปีหรือว่า 10 ปีอย่างเงี้ยครับ
มันจะต้อง balance กันให้ได้
ดังนั้นเนี่ยของทางบงกชเองเนี่ยถึงแม้ว่าเรื่องไหนจะขายไม่ได้เนี่ย
เออ ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องออกให้จบ
อืม
ครับเพราะว่ารักษาลูกค้าไว้
น่ารักมากครับผมขอเสียงตบมือให้วงกตหน่อยครับผม
พูดถึงเรื่องอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเล่มพิเศษเนี่ยผมมีโอกาสสังเกตเองผมมักจะเห็นว่าทางบงกชมักจะออกพวกหนังสือที่เป็น
ครับ
fan book ออกบ่อยๆตรงนี้เป็นนโยบายยังไงบ้างหรือเปล่า
อืม
เนื่องจากว่าแฟนๆเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่ารักนะครับก็คือว่ามีการเรียกร้องมาว่าอยากจะได้ฉบับพิเศษ
อืม เออ
นะครับแล้วก็การ์ตูนผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นเล่ม 13.5 14.5 บ้างเนี่ยครับ
เออ ใช่ค่ะ
ก็ในนั้นเนี่ยก็จะเป็นเล่มพิเศษที่มีหน้าสี
อืม
มีเบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีบทสัมภาษณ์พิเศษ
ค่ะ
แฟนๆก็ได้สะสมเป็นคอลเลกชัน ครับ
ตอนนี้ครับผมเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วครับสุดท้ายนี้อยากให้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสี่สำนักพิมพ์ครับฝากอะไรให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ผมคนตัวเล็กๆครับให้
แม
แห่ม่ ขายของขายของ
ขายของก่อนครับท่านนายพล
คือผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าคนที่อยู่ในที่นี้เนี่ยเป็นคนที่เสพการ์ตูนลิขสิทธิ์และคนที่อยู่ในที่นี้ส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่ทั้งสองอย่าง
ขายของ ค่ะ
หรือใครก็ตามที่ไม่เสพลิขสิทธิ์เลยอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาบ้างครับ ให้ใครก่อนดีให้ผู้คำบอด
ให้ให้
ผู้อาวุโสในวงการก่อนครับ
ผู้อาวุโสสูงสุดครับผม
ให้บกยูตะค่ะ
ก็ จริงๆแล้วทุกครั้งที่เจอแบบนี้ครับ
ครับ
ก็จะพูดว่าขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเรามาแม้ว่าในบางครั้ง เราจะทำเรื่องที่ท่านไม่รู้สึกถูกใจ
อืม
ในบางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจกันด้วยซ้ำไปว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราจะมานั่ง หาต้นเหตุอะไรของมันก็คงจะเป็นใช้เวลานานมากๆส่วนบก.นั่งอยู่ตรงนี้ครับบก.ที่ต้องไปทำงานตามเวลาทุกๆวันอะไรแบบนี้ครับยืนยันได้ว่าไอ้ความรักการ์ตูนมันเหมือนเดิม
หาสาเหตุค่ะ อืมใช่ อืม
แต่เรากำลังพยายามฝ่าเรื่องอะไรบางอย่างที่เราเผชิญอยู่ซึ่งมันไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่เหมือนกันในทุกๆที่เลยนะเนี่ย
อืม ใช่
วิธีแก้วิธีการปรับตัวอะไรมันก็จะต่างกันไปด้วยผมขอบคุณที่ทุกท่านอ่ะผมรู้แหละยังซื้อการ์ตูนกันอยู่แหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ยังรู้สึกดีๆกับมันด้วยยังอยากจะได้อ่านต่อยังอยากมันเป็นความรู้สึกดีมากที่เราเห็นหนังสือบนชั้นมันจบแล้ว
อืมใช่
มันเป็นความรู้สึกดีมากที่เราบอกเพื่อนได้ว่าไอเนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วเรามีครบชุดแล้วมันอาจจะไม่มีอีกแล้วหรืออะไรก็ว่าไปนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ที่ติดตามกันมาเราจะพยายามเต็มที่ครับหนังสือที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะออกมันให้ไปเรื่อยๆให้จนกว่าจะจบมันให้ได้แบบนั้นนะครับและ มีอย่างหนึ่งที่คือ เราสอบถามและคุยกันได้เรื่อยๆนะครับทาง Facebook หรืออะไรก็ได้ครับแบบเนี้ยสอบถามเรื่องอะไรมาที่อะไรที่ตอบได้ก็จะพยายามตอบต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับ ตอนนี้ดีกว่าครับให้ทุกท่านอื่นมา
ครับผมทำให้บุญกิจครับขอเสียงตบมือด้วยคร
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ับ
ก็อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับบาโกยูตะต่อไปนะคะสนับสนุนด้วย
ต่อเนื่องกันนิดนึงครับ อ่ะ ต่อเนื่องครับขอเป็นผู้บริหารสูงสุดของสำนักพิมพ์ครับผมทางบงกชครับ
เอามงกฎ
ก็สำหรับทางบงกชเองก็ขอขอบคุณแฟนๆดีกว่านะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราครบรอบ
ค่ะ ค่ะ
25 ปี
โอ้ครบรอบ 25 ปี
โทษนะครับ 20 ปีบงกชคอมิกนะครับ
20 ปีอ่าค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนะครับเป็น part หนึ่งของบริษัท
ค่ะ
ก็ได้รับมีโอกาสได้รับใช้นักอ่านมานานนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถือโอกาสขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอผลงานใหม่ๆ ผลงานที่ได้รับความนิยม
ค่ะ
นะครับก็ส่วนสำหรับผลงานเก่าก็พยายามจะออกมาให้จบนะครับก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้
มา ค่ะ โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ถัดไปเลยครับผมกับท่านนายพลครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับผม
ก็สำหรับตัวของ เด็กซ์เพรส เองนะครับก็อย่างที่
ค่ะ
เรียนได้ทราบว่าจริงๆเราเป็นสำนักพิมพ์น้องใหม่นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอบตามตรงว่าผมไม่คู่ควรจะมาขึ้นเวทีนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าเราเองไม่ได้มีประวัติในการพิมพ์ในอย่างยาวนาน
น้องใหม่
นะครับแต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้พูดก็คงจะต้องบอกว่า ในทีมงานของเราเองเนี่ยก็ จริงๆแล้ว ผมได้ทราบอย่างนี้กันเพราะเนื่องจากอยู่ในการประกาศปฏิวัติผมจะบอกนี้แล้วกันจริงๆแล้วผมก็จะถูกถามคำถามจากข้างบนเสมอว่า
ค่ะ
เฮ้ยจะพิมพ์การ์ตูนจริงๆเหรอเขามีสำนักพิมพ์อื่นกันอยู่ต้องเยอะแล้วนะ
อืม
ครับ เรา ก็มุ่งมั่นแล้วฝ่าฟันที่จะทำมันขึ้นมาให้มันสำเร็จออกมาเป็นรูปเล่มได้นะครับก็ยังไงถ้าพูดแบบญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าจากนี้ไปก็ต้องขอความกรุณาด้วยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ต้องโยโรชิโกโอเนกาชิมัสครับผม
อ่า よろしくお願いしますอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
เด็กเพรสค่ะ
มาปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ที่เติบโตมาคู่กันเลยดีกว่าครับผม
สยามอินเตอร์คอมิกค่ะ
ใช่ครับ
ในฐานะที่สยามก็อยู่มาประมาณ 25 ปีนะฮะ
ครับ
นี่ข่มกันหรือเปล่าครับ
อาจจะ ไม่ได้ข่มเรื่องอายุไม่ได้ข่มเรื่องอายุแต่เราก็จะน้อยกว่าพี่ทางวิบูลย์กิจ
ครับผม
อ่า
สิ่งหนึ่งที่เราทำมาตลอดและเราเชื่อว่าเราจะยังทำต่อไปก็คือเรื่องของการพัฒนา
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่ามันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่จะเดินไปอย่างสวยงามเสมอ
อืม
อืม
มันต้องมีทั้งคำติมีทั้งคำชม
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงตำหนิไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแซะการสอบถามการทำอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมถือว่าสิ่งพวกนี้มันคือสิ่งที่กระตุ้นพวกเรา
อืม
อืม
อย่างผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของการตลาดซึ่งจะต้องดูทั้งในเรื่องของข้างบน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของข้างล่าง
ครับ
ก็คือนักอ่านรวมไปถึงเรื่องของกองบก.ซึ่งเราต้องประสานงานทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราได้รับรู้เหมือนกันก็คือความรู้สึกของแต่ละคน
อื
อืม
ยังมีความรู้สึกยังมี
ม
inner กับความรักการ์ตูนอยากอ่านการ์ตูนอยู่
ครับ
ค่ะ
เหมือนโจทย์ที่สยามเคยถามกับทุกคนว่านายจะยังซื้อการ์ตูนต่อไปใช่ไหม
อืม
อืม
ถ้านายซื้อ นายก็เอาใจเราไปแล้วเราก็จะทำให้ต่อ
หล่อจริง
คนลุกว่า นี่คือสยามอินเตอร์คอมิกฮะ
มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกกับคนอ่านว่า คุณไม่ทิ้งผม
ๆอ่าผมก็ไม่ทิ้ง
ครับ
ผมก็ไม่อยากทิ้งคุณเหมือนกัน
คุณ
นี่ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับผม และวันนี้ครับกับการเสวนาล้วงลึกไขทุกข้อข้องใจกับ4สำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ครับผมต้องขอบคุณมากๆครับกับทั้ง
เอ็กเพรส
Dexpress บงกชสยามอินเตอร์คอมิกและวิบูลย์กิจครับขอบคุณมากๆครั
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
บ หลังจากนี้ครับเราก็มาลุ้นกันต่อครับว่าเราจะตายก่อนหรือว่าการ์ตูนที่รูปแบบลิขสิทธิ์จะตายก่อนนะครับผมนี่คืออนาคตที่ทุกคนได้จับกันดูครับ
ใช่
แต่ผมอยากรู้มากครับว่าผมจะตายก่อนเบอร์เซิร์กจะเขียนจบหรือเปล่า
ก่อนที่จะไปถึงเบอร์เซิร์กก็ถามแค่โคนันก่อนไหมมันจะโตไหม
ผมกลัวเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมโคนันเหมือนกันนะฮะรวมถึงอิปโปด้วย
อ่า
มันจะจบก่อนหรือเราจะตายก่อนนะครับผมและนั่นคือการเสวนาของเราในวันนี้ครับเข้มข้นมาก
นะคะที่ ใช่ค่ะ เข้มข้นมากดุเดือดบ้าง
ยิ่งคำถามหลังๆนี้รุนแรงมาก
บางจังหวะ ใช่
ราคา3คูณ3 อายเอ่ยการปล่อยลอยแพเอ่ยภาษาศิลปกรรมเอ่ยไซส์ขนาดกระดาษเอ่ย
ใช่ ต้องแต่ก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ข้อมูลความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะในส่วน
ครับเมื่อสักครู่นี้เราถามกันไปใช่ไหมว่าอนาคตของการ์ตูนไทยจะเป็นไงของสำนักพิมพ์
ค่ะ ใช่
ถามทุกคนบ้างดีกว่าครับจะซื้อการ์ตูนลิขสิทธิ์กันต่อไปไหมครับ ขอดังๆ